กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นคางคก คางคกนั้นจะมีรูปร่างลักษณะที่คล้ายคลึงกับกบ แต่จะมีผิวที่หนาและเป็นตะปุ่มตะป่ำ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้เห็นคางคก คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ตัวของคุณเองจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทบาดหมางกับครอบครัว หรือมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งในที่ทำงาน ถึงขั้นที่ว่าเลือดตกยางออก หรือถ้าไม่อย่างนั้น คุณก็จะเป็นโรคที่มีความเกี่ยวข้องกับทางผิวหนัง การฝันเห็นคางคกจึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ ไม่มีเลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นคางคก ในช่วงเวลานี้คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชค